ได้ แต่ข้อสำคัญคือว่าถ้าเราคิดอะไรโดยไม่เอาความคิดของครูบาอาจารย์มาคิด ต่อให้อยู่ในวัดก็ไม่ได้เรื่อง มันไม่ใช่ว่าอยู่ที่ไหนได้เรื่อง อยู่ที่นั่นจะต้องไม่ทิ้งคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์มันถึงจะได้เรื่อง เรื่องได้เรื่องมันอยู่ตรงนี้แหละวะ มันไม่ได้อยู่ที่วัดโมทนาสาธุนะโอ้ยาหอมเลยนะจ๊ะ โอ้ ขวดเล็กไปหน่อยนะ เอายาไอ้นี่เจ็บนี่ ตะขาบนี่มา เอาคืนเอาไว้นะ อันนี้อันเดียวพอ เจ็บคอ ให้เอาไม่เอา มันอยู่ที่เราไม่ลืมคำ ของครูบาอาจารย์ ไอ้อย่างเธอก็ไม่ได้อยู่วัด ถ้าเราจะปฏิบัติตัวเราให้ดีเราก็อย่าทิ้งคำครูบาอาจารย์มันต้องคอยนึกถึงเสมอว่า ท่านห้ามอย่างนั้นท่านเตือนเราแบบนี้ท่านสอนเราอย่างนั้นไอ้อย่างเงี้ย เราไม่หลงทางหรอก เป็นนักบวชก็ไม่หลงเหมือนกัน อยู่ในป่าคนเดียวก็ไม่หลง มันยังก้องอยู่อะคำสอนครูบาอาจารย์ท่านยังตักเตือนเราอย่างนั้นท่านสอนเรามาแบบนี้ให้พิจารณาอย่างนั้น ให้พยายามระวังเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเดี๋ยวก็ก้องอยู่ในใจเรานะเวลาเราเข้าสมาธิจิตเดี๋ยวก็ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา แต่ถ้าได้อยู่ในวัดที่เขามีการปฏิบัติกันแบบนี้แต่ว่า เอาแต่ความคิดของตัวเองนะ แต่ไม่เอาคำสั่งคำสอนของครูบาอาจารย์มาเป็นที่คิดของเรานะ อยู่แบบนี้ก็ห่างไกลครูบาอาจารย์หลงได้ นะหลงง่ายซะด้วย เพราะมันมี คนที่ทำให้หลงเยอะ อย่างเข้ามาหาเราในฐานะอะไรฐานะเป็นนักบวช แล้วเขาก็ว่าสรรเสริญยกย่องว่าเราเป็นนักบวชที่ ดี อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็มีลาภสักการะอย่างนั้นเดี๋ยวก็มีไอ้สิ่งนั้นมาให้เราได้ไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ หนักๆเข้าคนมันไม่เอาคำสอนครูบาอาจารย์มาคอยตักเตือนประเดี๋ยวมันก็หลง มันไม่ใช่ 99% นะที่หลง มันต้องบอก 99.99 แล้วก็ใช่ ถ้าท้องก็บริสุทธิ์เลยอะ หลงขนาดนั้นแหละ เราเคยหลงมาแล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยหลง เราก็หลงมาแล้ว เราอยู่กับสมัยหลวงพ่อมีชีวิตอยู่นะ เราก็เคร่งครัดในการปฏิบัติของเรานะ แต่ว่าเราหลงคำครูเราเอาความคิดเห็นของเรา ซะส่วนใหญ่เอามาปฏิบัติ คำตักคำสอนของครูไม่ใช่ว่าลืมนะ แต่มันไม่ได้เอามาใช้กับชีวิตของเราจริงๆเราหลงไปตั้ง5 ปีอะ น้อยนักเลย มากทีเดียว5 ปีอยู่กับตัวเองนะ อยู่กับความเพียรของตัวเองอยู่กับความคิดของตัวเองอยู่กับการเคร่งครัดในสิ่งที่เราคิดว่าดีของเราแต่เพียงผู้เดียว แต่เอาข้อปฏิบัติของครูบาอาจารย์มาทำ แต่ในเรื่อง ไอ้สิ่งที่เป็นส่วนอื่นๆเช่นเราต้องทำอย่างนี้เราต้องกินแบบนี้เราต้องอันนั้นไอ้นี่ไอ้โน่นเนี้ยเราคิดเองคนเดียว หลงหนักๆเข้าเราก็ไปติคนอื่นเขา ว่าเราเคร่งครัดกว่า เราปฏิบัติตามระเบียบได้ดีกว่า นี่มันหลงหนักไหมนะ หนักเห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่วัดแล้วมันจะดีทุกคนหรอกนะ ดีไม่ดีไม่ได้อยู่ที่การอยู่ที่ไหนอ่ะ มันอยู่ตรงที่ว่าไม่ลืมคำสั่งคำสอนของครูบาอาจารย์นั่นน่ะดี อยู่ไหนก็ได้ ยังเธอปฏิบัติที่ไหนก็ได้ จะเดินนั่งยืนนอนแล้วก็พยายามนึกถึงคำครูบาอาจารย์นะเอ๊ะตัวนี้ครูบอกว่าไม่ดีนี่ว่าเอ๊ะตัวนั้นครูบอกว่าไม่น่าจะทำนี่ว่านี่ท่านเตือนไว้นี่ว่า นี่ลูก เราก็ปฏิบัติได้ พรรษาเดียวออกธุดงค์ก็ได้ เพราะว่าเราผ่านการอบรมบ่มนิสัยจากครูบาอาจารย์มาแล้ว ไม่ใช่ว่า เราเป็น ผู้ที่บวชใหม่แล้วไม่เคยรับการสั่งสอนจากครูบาอาจารย์มาเลย ไอ้อย่างนี้ก็ห้ามออก ต้องอยู่กับครูบาอาจารย์อย่างน้อย5 ปี จนพ้นวิสัยมุตตกะ นั่นนะครูบาอาจารย์จึงเห็นว่าคุณมีความอะไรสำรวมในอินทรีย์สังวรดี คุณอยู่ในความเข้าอกเข้าใจในพระธรรมวินัยดีแล้ว ไม่ทำลายพระวินัยดีแล้วนะ คุณยังพยายามรักษาจิตใจของคุณ ที่จะไม่ให้จิตของคุณเสียไปกับชาวโลกเขา อย่างเงี้ย คุณจะธุดงค์แล้วไปสิ ไปที่นั่นที่นี่นะ อย่างเงี้ยกลับมา อย่างเงี้ยได้ แต่เราได้ฟังหลวงพ่อเนี่ยทุกวัน ใช่ไหมล่ะ ฟังมีทั้งระเบียบข้อปฏิบัติมีทั้งพระธรรมวินัย มีอะไรแต่มีอะไรเยอะแยะ ทุนเข้าป่าแล้วเต็มกระบาลเลย ไปไหนก็ได้ลูกเหมือนพวกเธอ อยู่ตรงไหนก็ได้ของบ้านน่ะ ได้อยู่ไม่ได้ อยู่ไหนก็ได้ แต่อย่าลืมคำสั่งคำสอนของครูก็พอ คนไม่เอาคำสั่งคำสอนของครูไปปฏิบัติคนคนนั้นจะไม่มีทางได้มรรคได้ผล ไม่มีทางได้เลย ไม่เคยมี จะมีเฉพาะองค์เดียวเท่านั้นคือท่านที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ถึงซึ่งความเป็นพระพุทธเจ้า เท่านั้นนะ ที่ไม่ได้เดินเพราะอาศัยครูบาอาจารย์ทั้งหมด ต้องลองผิดลองถูกรู้ด้วยตัวเองนะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้า นอกเหนือจากนั้นแล้วถ้าทิ้งครูบาอาจารย์นะ อย่าหวังว่าจะได้อะไรหรอกนะ เสร็จ ทุกองค์เสร็จทุกคน คนบางคนก็ต้องคอย อธิษฐานว่า ขอให้ เราอย่าได้พลั้งเผลอ ในคำสั่งคำสอนของครูบาอาจารย์ ขอให้ท่าน เมตตาช่วยดลใจเรายามที่เราขาดสติพลั้งเผลอ หรือว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะทำให้เรานั้นพลั้งเผลอในการเข้าถึงมรรคผล อย่างเงี้ยเราก็ต้องอธิษฐานเอาไว้ใช่ไหมล่ะขอให้ เรายังอยู่ในวิสัยที่ ยังได้รับการกระตุ้นคอยกระตุกเราคอยปรามเรา ยั้งใจเราบ้างผุดขึ้นมาในใจเรานะ นี่ ถูกนี่ว่า นี่ไม่น่าคิดอย่างนี้ไม่น่าทำแบบนี้นะครูบาอาจารย์ท่านเตือนแล้วนะเราก็ยั้งหยุดได้ ถ้าเรามีสัจจะด้วย ในบารมี10ถือคำครูเป็นคำครู ครูว่ายังไงว่าอย่างนั้น เราจะไม่ทำก็เราก็จะไม่ทำ เราก็จะได้มรรคผลเร็วขึ้นเพราะว่ากำลังใจของเรามันเด็ดเดี่ยวดี นะ อย่างเงียบสิไม่ได้ทำให้เครียด <laughs> ให้บวช เนี่ยเขาไม่มีโอกาสบวชเป็นพระกัน นู่นพอจะบวชนู่น
เจ็บ
เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีครับเพราะว่ามันเป็นชีวิตที่เป็นอีกโลกหนึ่งไปเลย นะแล้วผมก็ไม่เคยเจอความสงบแบบนี้มาก่อนก็รู้สึกว่าเหมือนกับที่หลวงพี่บอกครับว่า
อืม
หมายถึงว่าพี่น้องหรือว่าทุกคนที่มาวุ่นวายกับเรานี่มันก็ตัดไปเลยแล้วเราอยู่ไปอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วมันมีความสงบมากในโลกตรงนั้นนะครับ
อืม
แล้วตอนที่ว่า
อ่า
จะลา เรา แล้วน้ำตามันก็จะไหลเองเพราะว่าตอนที่เขาชักผ้าออก
อ่า
เราก็ไม่อยากหลุดจากความเป็นพระ ความพูดตรงๆ คือเสียดายความสงบตรงนั้นนะ
อ่าถูก
ใช่
ใช่ ในโลกใบนี้ไม่มีที่ใดหรอก ที่ทำให้เราอยู่อย่างเป็นผู้ที่ไม่ต้องเดือดร้อนนะ ที่ในเขตที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่เท่านั้นนะ ในเส้นทางที่พระองค์ทรงทำให้เราไปอยู่อย่างพระองค์ เส้นทางเดียว นะมันไม่ใช่แค่งามอย่างเดียวนะแต่มันได้รับถึงความสงบภายในจิตของเรา อย่างเห็นได้ง่ายๆเลยอย่างนั้น เปิดสำนักชีไหมนะ เอาชีเปลือยก่อนเลย <laughs> นักชีเปลือย
อินเดียยังมีอยู่เลย อินเดียเขามีแต่ผู้ชาย
ใช่
ยังมีอยู่อะ
หลวงพ่อครับ การที่เราจะได้บวชหรือไม่ได้บวชเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับวาสนาของเราหรือว่าอธิษฐานบารมีมาด้วยหรือเปล่า
ตรงๆเลยนะ
ครับ
อยู่ที่เจตนา เรามีความตั้งใจไหมล่ะ คนอยากบวชเนี่ยยังไงมันก็ต้องได้บวช เมื่อมันตั้งใจจะบวช แต่ถ้าเราไม่มีความตั้งใจเสียอย่างเดียว ต่อให้มีโอกาสบวชก็ไม่ได้บวช แต่ให้ทุกอย่างพร้อมเลยนะ เราก็ไม่บวช มันจะมีอย่างอื่นมาคอยดันเราออกไปแล้วเราก็ไปตามทางที่เขาดันเราไปได้ง่าย แต่ถ้าเราตั้งใจอะไรก็ฝังเราไม่ได้ มันก็ต้องได้บวช ขนาดคนตั้งใจแล้วตายยังไม่ทันจะบวชก็ได้อานิสงส์บวช ได้อานิสงส์บวชเต็มเลย เขาตั้งใจบวชจริงๆแต่ยังไม่ทันได้บวชตายซะก่อน
โอกาส ที่หลวงพ่อบอก
ใช่
โอกาสตายไว้ก่อน
ตายซะก่อน คือตัวตั้งใจเนี่ยมันสำคัญที่สุดแหละ ในเรื่องของเรื่องนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีวาสนาไหม เราเคยอธิษฐานเอาไว้หรือเปล่าไอ้อธิษฐานไว้หรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องที่เราตั้งใจไว้มาก่อนใช่ไหมล่ะ มันทำให้โอกาสมันทำให้ถึงเรา แต่ถ้าเราตั้งใจสักอย่างน่ะตอนนี้เราตั้งใจยังไงชีวิตนี้เราจะต้องบวชให้ได้ ต้องบวชให้ได้ ยังไงเราก็ต้องได้บวช ว่างั้น
แล้วอย่างที่เขาบวชได้มีโอกาสได้บวชแล้วแต่ก็สึก อย่างนี้ มันเป็นยังไง
คือสึกมาแล้วแล้วไม่มีโอกาสจะได้บวชอีกใช่ไหมล่ะ หรือไง
คือได้มีโอกาสได้บวชแล้วแต่ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องสึกขาลาเพศออกมา อย่างนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็อยู่ที่ตัวตั้งใจเราเองนั่นแหละ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะ เราไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ในเพศของสมณะตลอดชีวิตนี่ มันก็ต้องมีเหตุให้เราต้องหลุดออกไปจนได้ อย่างบางคนก็ตั้งใจว่าจะอยู่สัก10 ปี พอ10 พรรษาปุ๊บก็มีเหตุต้องสึกพอดี มันมีเหตุพอดีแต่ว่าพอดีมันเป็นเรื่องบังเอิญก็ไม่ได้เพราะว่าเราตั้งใจแค่นั้น ก็เลยได้แค่นั้น แต่ไปโทษว่าเป็นเพราะอย่างนั้นเป็นเพราะแบบนี้มันไม่เกี่ยวกัน เราปรารถนาของเราอย่างนั้นนั้นโจเจตนาเนี่ยแหละมันชี้ชัดทุกเรื่อง นะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรกับใครเขาหรอก อย่างเธออยากบวชเธอก็ได้บวชได้ จะบวชไหมล่ะ มีแม่ชีแล้วหนึ่ง เอาไม่โกนโกน แต่จะให้ขังนะขวาน ถากผม แต่ก่อนจะถากผมนะเองจะเป็นคน รับเองคนเดียวนะ รับขวานนะให้บางเฉียบแบบไม่โกนนะ และไปโกงผม รับรองเองต้องสำเร็จแน่นอน
เพราะขวานจะบางบาง ความเพียร
เอาอยากบวชนี่ มันก็ต้อง ตั้งใจหน่อยใช่ไหมล่ะ ตั้งใจนี่เขาบอก สำนักนี้โยนขวานให้เล่ม ถ้าอยากบวช ไปทำให้คมกริบแล้วก็โกนผมได้แต่โกนผมได้เมื่อไหร่อนุญาตให้บวช <laughs> มีไหมสำนักไหนมีไหม <laughs> นี่ สำนักนี้แหละ เดี๋ยวเอาขวานดำใหญ่ๆอย่างเงี้ย หัวโตๆ แล้วก็ที่รับมีดเล็กๆ ขวานใหญ่ๆ <laughs> ไปนั่ง กูจะบวชเอ้ยกูจะบวชเอ้ย <laughs> แล้วเจ้าคม ก็ เงือกงักพอดีนะแก่พอดี <laughs> สนใจเปล่า <laughs> อะไรเลยทำได้ก็จะบวชให้ บางสมัยพระพุทธเจ้าจึง ทรงอะไร ทรง อธิบาย เรื่องของอานิสงส์ของการบรรพชา จึงพาให้ เรา ญาติของพระองค์พากันบวชกันหมด ก็มีไม่ใช่มีเฉพาะชาตินั้นชาติที่พระองค์ทรงเป็นพระเตมีอย่างเดียวนะ มีหลายชาติ นับไม่ถ้วนทีเดียว ที่พระองค์ทำให้เราหมู่ญาติเนี่ยพากันบวชตามพระองค์หมด ดูสติปัญญาพระองค์ทรงมีความละเอียดมากไหมล่ะ ก็สามารถที่แสดงทำให้คนเหล่านี้พึงพอใจการบวชแล้วก็บวชได้ ถ้าคนเราปัญญาไม่ดีพูดยังไงก็ไม่สามารถทำให้คนเห็นคือเห็นอานิสงส์ เห็นถึงพระอานิสงส์ของการบรรพชา เห็นถึงความสุขที่เกิดจากบรรพชาเห็นถึงผลที่เมื่อเราบวชบรรพชาและแม้แต่แค่วันเดียว ยังมีอานิสงส์อะไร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  ถ้าในบารมีของพระองค์ในด้านสติปัญญาไม่เข้มข้นขนาดนี้ก็แจงไม่ไหวเหมือนกัน ไม่ได้ละเอียดใช่ไหมล่ะ ในยุคสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงบำเพ็ญบารมีอยู่เนี่ยทรงมีพระปัญญาเป็นเลิศ ทรงพูดซะเอาสักคนบวชตามพระองค์หมดอะ แต่ข้าปัญญาไม่มากพูดเท่าไหร่เองก็ไม่บวช <laughs> ปัญญาน้อย เอาแค่ศีลแปดเอาไหวไหมล่ะ ศีลแปดเนี่ยเที่ยงเป๊ะเลิกกินข้าวแล้วนะ อย่างนั้นนะ ศีลแปดเนี่ยห้ามใจไม่ให้โกรธด้วยนะ อย่างนั้น และศีลแปดเนี่ยต้องเจริญอสุภกรรมฐานให้คล่องเลยนะ เอาไม่งั้นก็ไปรักษาทำไมเราอดข้าวเย็นแล้วใจเราก็เหมือนคนทั่วๆไปอดทำไม กินข้าวไม่ดีกว่าเลยไม่เห็นจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้เลย จริงไหมล่ะ ยังโกรธยังขังความโกรธอยู่เลยยังยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอยู่เลยไปกินทำไมเล่าแค่สองมื้อ กินมาเลยสามมื้อสี่มื้อไปเลยมันก็เหมือนกันแหละ มันไม่ได้ช่วยให้ลดละในจิตใจของเราตรงไหนใช่ไหมล่ะ การรักษาพรหมจรรย์และศีลแปดมันจะต้องละสองส่วนนี้ได้ มันจึงจะคุ้มกับการอดข้าวเย็น กินข้าวร้อน <laughs> เย็นๆอยู่กินมันนะไม่อร่อย <laughs> ยังเขาไม่เรียกว่าพรหมจรรย์หรอกอพรหมจริยานะ จริยา ลองดูนะ มันต้องค่อยๆฝึกไปทีละอาทิตย์นึง7 วัน อยู่วัดแล้วก็ฝึกไว้สองอารมณ์นี้อย่าให้มันมีกับเรามีปั๊บเราต้องรีบพยายามหักล้างมันเสีย ถ้าเกิดความไม่พึงพอใจหรือทำให้เกิดความโกรธปั๊บต้องเจริญพรหมวิหารสี่ให้ได้ อย่างเงี้ยถ้าเกิดความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งปั๊บเราต้องยั้ง ให้เห็นอสุภะเป็นเรื่องให้ใจเราหยุด อารมณ์แบบนี้ให้ได้ สองอย่างเป็นหลักนะ ส่วนอดอาหารเนี่ยมันไม่ได้ของยากหรอก เพราะถ้าอยู่วัดแล้วยังไงเราอดตามพระได้ เพราะเมื่อเย็นพระก็ไม่ได้กิน เราก็ไม่ได้กินอยู่แล้วล่ะ กินไม่ได้แน่ๆนะ ลองดูสักอาทิตย์ ตั้งสัจจะเข้ารักษาศีล8 1 อาทิตย์ อย่างเงี้ย ไปทีละอาทิตย์อาทิตย์นะ เราจะมีวิสัยเป็นนักบวช ถึงเวลาเราจะบวชอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ยาก เองไม่ค่อยได้บวชในพระศาสนาของพระองค์เท่าไหร่แต่เองชอบบวชพราหมณ์ เป็นพราหมณ์รู้จักพราหมณ์ไหม
เนี่ยเขาถึงไว้ผมยาวตอนนั้นน่ะ มาเป็นชุด
ถ้าเป็นพราหมณ์ เป็นนักบวช แต่ไม่ชอบบวชแบบพระ แบบพราหมณ์ บวชแบบพระมีเมียไม่ได้ บวชแบบพราหมณ์มีเมื่อไหร่ก็ได้ มีปั๊บเอาสึกก่อน พอธุระศพบวชต่อ แต่พราหมณ์ไง อย่างนั้นจริงๆนะ เขาไม่ถือว่าผิดศีลนะเขาลาแล้วไง เขาก็ลาศีล8คืนหนึ่ง เช้าก็รักษาศีล8ต่อ สมาทานใหม่ แต่พระไม่ได้นะ เรานิทานให้ฟังไหม
ดี